คลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงใบตองตกแต่งด้วยในส่วนของจมูกดอกกล้วยไม้ในรูปแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำกันเลย เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำในส่วนของกลีบดอกกล้วยไม้มาดึงตรงส่วนของจมูกดอกกล้วยไม้ออกมาตรงส่วนนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปค่ะ ในส่วนของเส้นเปีย ชุดแรกนะคะ เราจะใช้2แผ่น หรือว่า2เส้นนะคะ เรียงซ้อนกันจัดระยะให้ได้เท่ากันจากนั้นเย็บแม็กซ์สัก3ครั้งค่ะ ต่อไปค่ะ เริ่มต้นการเปียนะคะ เราจะเปียใบตองก่อนทั้งหมด3ชั้น หันสีด้านนู้นเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางขวา วางตรงกึ่งกลางนะคะ พับเฉียงฝั่งขวา โค้งเข้าด้านในและยกมุมให้สูงขึ้นแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายทำเช่นเดียวกันเลย 3ชั้นแรกนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเย็บแม็กนะคะ จากนั้นนะคะ ชั้นต่อไปก็เว้นระยะตามที่เราต้องการ ก็จะได้ในส่วนของ3ชั้นแรกแบบนี้เลยค่ะ แล้วต่อไปค่ะในส่วนของชั้นที่4นะคะ เราก็ทำในรูปแบบเดิม จัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการเหมือนกันค่ะ จากนั้นเริ่มต้นการทำชั้นที่4นะคะ ในส่วนของจมูกดอกกล้วยไม้ เราจะพับฝั่งขวาและซ้ายทับกัน จากนั้นเย็บแม็กแล้วก็พับมุมกลีบในรูปแบบเดิม ตามที่เห็นในคลิปนะคะ เมื่อในส่วนของประกอบ ในส่วนของชั้นที่มีกลีบดอกกล้วยไม้แล้วนะคะ ปาก็จะเย็บแม็กทุกชั้นเลยค่ะ เพื่อกันในส่วนของกลีบเขาเคลื่อน ทำแบบนี้ล่ะค่ะ ไปเรื่อยๆเลย พยายามจัดตรงส่วนของมุมกลีบดอกนะคะ ให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงาม เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของขนาดใบตองนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ แล้วในส่วนของจำนวนกลีบดอกกล้วยไม้ หรือว่าจำนวนใบตองนะคะ ปาจะไม่เน้นให้ว่าจะต้องทำทั้งหมดกี่ชั้น เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้าง แล้วก็ระยะห่างที่เพื่อนๆประกอบนะคะ เพื่อนๆก็ปรับเปลี่ยนจัดเรียงตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราทำได้สักระยะหนึ่งแล้ว ความยาวของใบตองเหลือเล็กน้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการต่อในส่วนของแนวเส้นนะคะ ก็ทำแบบเดิมค่ะ นำมาเรียงซ้อนกัน2เส้น จากนั้นก็เย็บต่อกันตามแบบในคลิปเลย ต่อไปเพื่อนๆก็นำในส่วนของชั้นต่อๆไปนะคะ มาประกอบ จากนั้นจัดระยะให้ได้เท่ากัน แล้วก็ห่มลำดับชั้นในรูปแบบเดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ ก็ค่อยๆประคองจัดตรงส่วนของลำดับชั้นให้ได้เท่ากันวนไปนะคะ พยายามจัดตรงส่วนของกลีบดอกให้อยู่กึ่งกลางมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ เมื่อเพื่อนๆเปียตรงส่วนของมุมกลีบได้ระยะลำดับชั้นตามที่ต้องการแล้วนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจวิธีการวัดนะคะ เพื่อนๆก็นำฐานกระทงมา จากนั้นก็นำแนวเส้นที่เราเปียค่ะ มาคล้องในรูปแบบนี้อย่าเพิ่งเย็บมุมนะคะ ถ้าพอดีแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัดตรงส่วนของฝั่งปลายทั้งสองฝั่งนะคะ 3 ชั้นแรกนะคะ ที่เราไม่ได้เย็บแม็กเราก็ดึงออกมาในรูปแบบนี้ ต่อไปด้านปลายค่ะ เราก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมเฉียงทั้งสองฝั่งเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดประกอบมุมกลีบค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆทำวนไป เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ฝั่งหัวและท้าย และขั้นตอนต่อไปนะคะ ถ้าปลายตรงฝั่งซ้ายนะคะ ยาวจนเกินไปเพื่อนๆก็ตัดออกก่อนได้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆสอดมุมกลีบประกบมุมเข้าไปค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการแล้วเพื่อนๆก็เย็บแม็กด้านในได้เลย จะมีวิธีการจับแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัด เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการประกอบเข้ากับฐาน เราก็ค่อยๆประกอบวางเข้าไปในรูปแบบนี้นะคะ พยายามจัดตรงส่วนของมุมโค้งให้ได้เท่ากันทั้งวงค่ะ เพื่อความสวยงาม จากนั้นก็นำตะปูเข็มมาปักยึดด้านข้างนะคะ ให้เพื่อนๆปักยึดซ่อนตรงส่วนของตะปูเข็มนะคะ ไม่ให้เห็นด้านข้าง แบบนี้ค่ะ จะปักกี่มุมก็ได้แล้วแต่ความสะดวก เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆจะประดับในส่วนของดอกไม้ตรงกึ่งกลาง หรือว่าประดับธูปและเทียนตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบกันเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ